สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอ้อจะมาสอนวิธีการ add ตัวเองเข้าไปในกลุ่มนะคะ ขั้นตอนแรกให้เข้า Facebook ตัวเองค่ะ แล้วให้เลือกที่เมนูขีดด้านบนนี้นะคะ แล้วให้เราหาคำว่ากลุ่มหรือกลุ่มนะคะ มันจะมีกลุ่มที่เอาไว้ขายสินค้าเนาะ จากนั้นให้เลือกเครื่องหมายแว่นขยายนะ แล้วพิมพ์คำว่า อืม กลุ่มที่ขายสินค้าน่ะ อ่ะ ขายสินค้า อ่า มันจะขึ้นมาเต็มเลย ลอง search ดูนะคะ มันจะมีกลุ่มมากมายเลยนะคะ ถ้าเกิดเราติ๊กถูกแบบเนี้ย แปลว่าเราอะเข้ากลุ่มไปแล้วนะคะ เขาอนุมัติให้แล้ว แต่ถ้าเรายังไม่ได้เข้ากลุ่มนะ ให้ดู เอ่อ มันจะมีเครื่องหมายขีดไปทางด้านขวามือเนาะ กลุ่มนี้จะมีคนอยู่ สิบหก เค แปลว่า สิบหก ก็ประมาณ หมื่น หมื่นหกพัน คน member นะ อ่า ก็จะเป็นลูกค้าเรานี่แหละนะ แล้วก็ขอ เราก็กดขอไปนะคะ ถ้าเกิดว่าทางกลุ่มเขาอนุมัติ เราก็จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วเราก็จะโพสต์สินค้าได้นะคะ อ่ะ นะ แล้วลองดูอีก อีกที่หนึ่งที่เยอะๆเลยนะคะ ก็คือใบอะไรนะ นางหนูใบชา อ่ะ ลองไปดูนะ คนอยู่เยอะมากนะคะ ครูอ้อก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนางหนูต้องใบชาด้วยนะคะ เออ นะ นางหนูใบชาเนี่ย นางหนูใบชา อ่ะ search มานะคะ เนี่ย อย่างอันที่พวกเนี้ย คือครูเข้าไปหมดแล้ว เวลาที่เราเข้ากลุ่มไปแล้วอะค่ะ มันก็จะมีติ๊กถูก แปลว่าเราเข้าไปโพสต์ในกลุ่มได้นะ อ่ะ ถ้ายังไม่มีให้กดเครื่องหมายเนี่ย เห็นไหม มันจะมี สามจุดหก หกจุดสาม เค member อ่า เก้าจุดสี่ เค อ่า นะ พอเข้ามาปุ๊บ เขาก็จะบอกว่า ไม่มีคำพูดที่แสดงความเกลียดชังนะคะ ตอบคำถามเขานึงติ๊กถูกได้ค่ะ อืม ติ๊กไป แค่นี้นะคะ แล้วก็รออนุมัตินะคะ วันหนึ่งอย่าเข้าเยอะ เข้าประมาณ สองสาม กลุ่มพอ เดี๋ยวคุณจะโดน Facebook ล็อกค่ะนะคะ